พอดีชอบไม่ใช่เหรอ แนวแปลงเพศ
อืม
เออ
ไอ้สัตว์
ชีวิตนี้มันก็วนเวียนอยู่3อย่างอะไม่ต่างโลก แปลงเพศ ก็ดุน อุ้ย <laughs> ได้หุ่นของกล้องแฟรี่แล้วอ่ะ <laughs> โอ้ปลาร้าด้วย เหม็นเลย ทอดดี้ชอบกินปลาร้าป่ะ
โอ้ไม่กินปลาร้า
แหม เดี๋ยวก็ได้แหละ
กิน
Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 ห่างหายกันไปหลายสัปดาห์สำหรับรอบนี้ หลายๆคนคงสงสัยแล้วครับว่าหุ่นตัวนี้มันตัวอะไรทำไมไม่เคยเห็นในที่ไหนๆมาก่อนเลย เพราะนี่ก็คือหุ่นที่เป็น original ประจำของ Battle Operation Code Fairy นั่นเอง ซึ่งก็มีใช้ในเกมแยกแล้วก็นำมาเป็นตัวสุ่มในเกม Oper 2 ด้วย ซึ่งหุ่นตัวนี้ก็มีชื่อว่า Dom Gnomides อันนี้ผมอ่านตามญี่ปุ่นเพราะว่าตอนแรกผมว่าอ่านว่าจีโนไมแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ไม่รู้ว่าหุ่นตัวนี้มันชื่อจริงๆมันอ่านว่าอะไรแต่ผมขอยึดตามภาษาญี่ปุ่นเป็นหลักนั่นกันก็คือโนบิเดสไหนๆเราก็ทำคลิปหุ่นตัวนี้ทั้งทีก็เล่าประวัติของหุ่นตัวนี้ในเกมกันเลยดีกว่าก็แน่นอนว่าเป็นหุ่นที่ใช้ในหน่วย Noisy Fairy หน่วยของสาวๆในเกม ซึ่งใช้ตัวโดม Tropical เป็นหลัก แต่สังเกตว่าข้างหลังนี่จะมีการติดตั้งรถถังขนาดใหญ่ ซึ่งก็เป็นการใช้ระบบแรงขับเคลื่อนของยานแกลอบ แล้วก็ปืนแบบพีด็อกเข้าด้วยกัน ซึ่งก็เป็นการออกแบบของน้องเมียบริงแมนหรือว่าน้องแว่นที่เป็นช่างประจำหน่วย เพราะก็ได้ติดตั้งอาวุธหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้ง 30 ซม cannon แล้วก็ยังมีปืนติดตั้งอยู่ด้านหลังอีกด้วย เพื่อใช้ในการโจมตีจากตัวหุ่นโดยคอนเซ็ปต์ของหุ่นตัวนี้ซึ่งเป็นหุ่นที่มีขนาดใหญ่แล้วก็โจมตีอย่างหนักหน่วงนั้นก็ได้อ้างอิงจากตัวไลโนเซรอสใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกมันคือชื่อพันธุ์แรดมันมีหุ่นชื่ออย่างนี้จริงๆครับ แล้วก็มาจากตัวเซเมลที่เราก็รู้จักกันดีในภาค Stardust Memory ก็เท่านี้แหละครับ ประวัติของมันทั้งหมดสำหรับโดโนมิเดสในเกมนี้ก็มีทั้งหมด2เลเวลด้วยกันเลเวลแรก cost 500 แล้วก็เลเวล2 cost 550 เป็นหุ่นสายเหลืองมาเรามาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้าง อย่างแรกก็เป็นอาวุธที่สามารถ mod ได้ดั้งเดิมเนี่ยมันจะติดตั้งบาซูก้า แต่ว่าของผมเปลี่ยนมาเป็นตัว Gatling gun เพื่อให้มีความอารมณ์เหมือนกับตัวโดมบาลานั่นเองครับ มีทั้งหมด 120 นัด ก็ยิงไปยาวๆครับ เน้นตอดจากที่ไกลได้ สำหรับตัวผมคิดว่าถ้าเกิดเราอยู่ในระยะที่ไกลๆนี่ เราเน้นหลอยจาก ระยะตรงนั้นดีกว่าด้วยปืนกล แต่ถ้าเกิดใครที่ถนัดโจมตีใกล้ๆด้วยบาซูก้าก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันครับ อย่างต่อมาก็เป็น Heat Halberd หรือว่าขวานขนาดใหญ่ไม่ต้องเดานะครับว่ามันสามารถฟันได้กี่ทีแล้ว มันล้มไหม คำตอบก็คือฟันทีเดียวล้มครับไม่ว่าจะฟันยังไงก็ตาม อย่างต่อมาก็เป็น30 ซอมอ cannon ที่เป็นแบบย้อย เม็ดขนาดใหญ่แล้วก็วงความเสียหายเยอะพอสมควร อย่างต่อมาก็เป็น cluster bomb จากปืนกระบอกเดียวกัน ก็เป็นยิงแบบกระจายเป็นทั้งหมด 6 นัด อย่างต่อมาก็เป็นแบบพุ่งตรงก็คือ ยิงแล้วทำให้ ทรุดหนัก แล้วก็ยังมี double smoke ที่ สามารถเอาไว้พรางตัวเองในเรดาร์ได้ หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมดทีนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าตัวหุ่นรถถังใหญ่ขนาดนี้คงจะกลิ้งอะไรไม่ได้ แล้วก็พุ่งบนอากาศไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ ก็ยังดีนะครับที่หุ่นใหญ่ขนาดนี้ก็ยังสามารถเคาน์เตอร์เขาได้ แต่ว่าความสามารถของพิเศษของหุ่นตัวนี้ไม่ใช่แค่ว่าตัวใหญ่อาวุธเยอะอย่างเดียวมันยังมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่สามารถกด นั่งแล้วมันจะมี recon เหมือนกับพวกอีวาร์แซกอะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจว่าระยะเวลามันเท่าไหร่แต่ทุกครั้งที่หุ่นตัวนี้นั่งลงก็จะทำให้ทุกคนในทีมของเรานั้นเห็นศัตรูที่ stealth หรือว่าหายไปจากเรดาร์ได้ทั้งหมดเลย ในขณะที่เรานั่งอยู่ มันจะปล่อยของมันเองอัตโนมัติเรื่อยๆตราบใดที่เรายังกดนั่งเอาไว้อยู่ ที่เหลือก็คือด้วยความที่มันเป็นรถถังขนาดใหญ่ตัวหุ่นก็มีความทนทานระดับหนึ่งเหมือนกับรถถังแน่นอน ทีนี้เรื่องความสามารถของหุ่นมันเหมือนรวมเอาข้อดีของหลายๆตัวอย่างเช่นฮิลดอฟเซเมลทั้งหลายเอามารวมกับหุ่นตัวนี้ แต่เป็นในเวอร์ชั่นที่สามารถขยับได้อย่างอิสระ หรือก็คือทั้งยิงหนักและขยับไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก ทีนี้เรื่องวิธีการเล่นบทบาทของมันก็คงไม่พ้นการเล่นเหมือนกับพวกรถถังทั่วไปก็คือ การเน้นยิงจากที่ไกลๆด้วยปืน 30 ซม สลับไปเรื่อยๆ มีอาวุธอะไรก็ยิงไป อย่างที่บอกว่าเอา Gatling มาเพื่อเอาไว้สร้างความรำคาญให้กับศัตรูเวลาอยู่ไกลๆก็พอ เพราะส่วนใหญ่ผมก็คิดว่าพวกอาวุธยิงไกลมันก็เยอะพอสมควรอยู่แล้ว นอกนั้นก็คือถ้าเกิดอยากเล่นแบบเอาเพก็ใครเข้ามาอยู่ใกล้ๆก็เอาขวานจามแม่งไปเลยฮะ ขวานแบบเดียวกับพวกอีฟีทั้งหลายนั่นแหละ ฟาดทีเดียวล้ม เป็นของป้องกันตัวได้ แต่ไม่ใช่ของ damage หลักนะ อย่าคิดว่าถือขวานแล้วจะเอาไว้ไล่สับคนได้ <laughs> โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ มันคือโดมที่ติดรถถังเอาไว้ข้างหลัง แล้วมีอาวุธมากกว่าหุ่นธรรมดาทั่วไป ตามแบบหุ่นในโค้ดแฟรี่ งั้นก็เดี๋ยวเราไปดู part ที่ผมจัดเอาไว้เลยนะครับสำหรับตัว dom gnomides ว่าผมจัด part เอาไว้ยังไง สำหรับ dom gnomides ที่ผมมีในเกมนี้เป็นหุ่นเลเวล1 cost 500 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ครับ เพิ่มยิงเลเวล4กับ1 Quick Reload เลเวล2กับ1 AD ASL เลเวล1 Model Frame เลเวล1แล้วก็เกราะเลเวล5กับ 4 เพิ่มยิงเพิ่ม reload จะได้ยิงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เกราะให้มันอยู่นานๆ กับ ADSL ที่เพิ่มวงในการยิงอัตโนมัติเหมาะสำหรับเอาไว้ใช้กับพวกปืนกลได้อย่างดี ซึ่งก็ตรงกับตัว Gatling Cannon ที่ผมใช้ แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวหุ่นมันก็มี อาวุธที่สามารถ mod ได้ 2 อย่างนั่นก็คือบาซูก้ากับ Gatling Cannon แล้วก็ Heat Halberd ซึ่งเป็นอาวุธเฉพาะตัวของหุ่นตัวนี้ และที่เหลือก็มาจากแพ็ครถถังข้างหลังของมันทั้ง 3 อย่าง ปืน 30 ซอมอ Cannon ทั้งหมดกับควัน ทีนี้เรื่อง skill ก็ตัวนี้มี skill ที่แปลกใหม่เยอะอยู่นะครับ อย่างแรกก็เป็น Shock Dampener ที่ลดหรือว่ายกเลิกการโดน stack ซึ่งจะไม่มีผลกับการโจมตีประเภทฟันล้มหรือว่าชนนะครับ UGS ก็คือ skill ที่ได้บอกไปในข้างต้น เมื่อเราทำการกดนั่งก็จะทำการตรวจจับศัตรูที่มี stealth หรือว่าหายตัวใน map ได้ให้กับคนในทีม และที่เหลือก็คือ Precision Shelling ก็เป็น skill ประจำของรถถัง ประสิทธิภาพในการยิงจะเพิ่มขึ้น 5% เมื่อเรากดนั่งในพื้นโลกหรือว่ายืนอยู่เฉยๆในอวกาศ แต่ตอนนี้มันอยู่ใช้ได้เฉพาะบนโลกก็มาจากการกดนั่งเท่านั้นแหละครับ ทีนี้สำหรับตัว Dom Gnomides ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันเป็นภาษากรีกหรือว่าอะไรสักอย่างก็แหละ เอามาตั้งชื่อตัวนี้ มันจะอ่านเอาเราประมาณโนมิเดสไม่ก็โนมิดอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดผมอ่านผิดก็ขออภัยเพราะว่าตัวหุ่นมันก็เพิ่งมาชื่อมันก็อาจจะแบบว่าแปลกๆหน่อย เราไม่เคยเห็นกันก็ถือว่าเป็นหุ่น original ประจำของโอเปอร์โค้ดแฟรี่ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะมีหุ่นอะไรแปลกๆในโค้ดแฟรี่ออกมาให้เราได้เห็นอีกหรือเปล่า แต่ก็อย่าลืมครับว่าพวกหุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้หรือว่าหุ่นที่สามสาวใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ่นมาจากตัวเกมโค้ดแฟรี่ตั้งแต่วอลโล1ถึง3แต่เอาเป็นว่าเราก็ไปเล่นหุ่นตัวนี้ในฐานะที่มันเป็นหุ่นทรงปกติในเกมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับตัว Dom Gnomides ตัวนี้นั้นจะเป็นยังไงเมื่อลงสนามจริง ขึ้นชื่อว่าเป็นหุ่นประจำหน่วย Noisy Fairy ทั้งทีนะครับ ไปดูกัน ทีนี้ก็แสดงว่าพวกหุ่นโค้ดแฟรี่ที่เหลือก็จะมา ในตัวปกติ ได้อยู่แล้ว แต่เหมือนรอบนี้มันมาเพื่อมาตัดกำลังก่อนชนปีใหม่แน่ๆเลย ช่างเถอะ ถ้า White Rider กับ Black Rider มาเป็นตัวปกติก็ดี <laughs> โหแต่ นานๆทีเลยนะเนี่ยที่จะเล่นหุ่นแบบรถถัง เพราะปกติไม่เคยเล่นแบบรถถังเป็นชีวิตจิตใจเท่าไหร่เลย นี่เปิดควันก่อน เล่นด่านนี้ต้องหามุมยิงดีๆ เข้าไปตรงกลางนี่อาจจะมีแตกได้ฮะ ส่องแป๊บ โอ้ไม่มีใครมาเลย สงสัยต้องไปข้างหน้าหน่อย เฮ้ยโอ้ยตรงนั้นมีเรื่องตรงนั้นมีเรื่อง ข้างบนก็มี ทุกที่เลย สักหน่อย สักนัดนี่ต้องมีกระตุกจิตกระชากใจบ้าง เอากระจายมา ยาวครับยาวๆยาวๆยาวๆไปเอาไม่โดน โอ้มีทุกที่เลยอยากยิงตรงไหนก็ดีเอ้ยมาหาเรื่องกูเหรอ เอาแล้วก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แหม กูว่าแล้วกูต้องโดนแน่ๆเลยตามคนตามรังควานเนี่ยมา ก็มาเอาเย้ยไม่โดน อ่ะ <laughs> คิดว่ามันเป็นหุ่นแดงแล้วกูจะไม่กล้าชักนี่เหรอไปละ ต้องบอกก่อนมีหุ่นหายตัวออกมาทางอีก อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อ้าวไม่โดนอีก <laughs> เหี้ย ลูกยิงกระจายไม่โดน อ้าวอันนี้ของศัตรูโอเค เอามาอยากเล่นกับกูก็มา อยากเล่นกับกูก็มา ตามสบายนี่ ขอ จำด้วยคอมาฮอสักที ง่ายๆครับ อย่าลืมว่าเราเป็นรถถังมันไม่สามารถฟันหรือว่าชะงักเราได้ง่ายๆ ถ้ามันเป็นแค่ไนซีเกอร์หลบในหลืบ ทีนี้มาเล่นข้างบนดีกว่า ยิงใส่กูเหรอเอาไม่โดน เขินเลย นี่ ต้องมีรำคาญกันบ้างครับ โอ้ไม่โดนไกลไป เอาไหนดีเอาไหนดีเอ้ยใครสั่งใครสอนให้มึงยิงปืนตั้งแต่ตอนนั้นวะ เดี๋ยวกูเห็นด้านขวากูเห็นด้านขวาเดี๋ยว เห็นมีคนจะมาตามตองล้างตามขาน เตรียมตัวละ มา กูเตรียมตีเอาไปโดนวะ สวัสดีครับ โลแม่งโลกันมาจากไหนวะ เหี้ย มึงคิดได้ไงวะมึงเอา ไอ้ฉมวกมาสตันกูก่อนเนี่ย เอามาแล้วมาแล้ววะโอ้ยความแค้นมันบังตาความแค้นมันบังตา นี่ เข่าหุ่นแดงไปดิ เล่นได้ยาวๆครับไปละ เดี๋ยว นักสังนัดก่อนฝากรอยแค้นเอามาอยากเล่นกับกูมาป่ะ เอ้ยคนเราไม่เคยจำเลยว่าอย่าเอาฉมวกเปิดไอ้เหี้ย เฮ้ยใครสั่งใครสอนให้มึงตั้งปืนตรงนี้ โอ้ย ทำไมทุรามทุเลจังวะ มึงยังจะมาอีกวะ เอามาอยู่ ช่วยเขาช่วยเขาช่วยเขาเร็ว ชนชนชนสู้ชีวิตสู้ชีวิต โอ้ย เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นหุ่นแดงแม่งตาม สุดขอบโลกเลยต้องวันนี้แหละ ยิงไปยาวๆครับ มีหุ่นรถถังเหมือนกันไง ต้องบอกว่ารถถังไม่ได้ต้องแบบว่าหุ่นในรถถังอีกทีนึง ไม่ ขัดใจมันขัดใจมันอย่าให้มันไปไหนได้ โดนป่ะไม่โดน เฮ้ย โดนป่ะไม่โดนว่ะถอยกันละเดี๋ยวแอร์มา โอเค ไม่ใช่กู ไปต่อครับ แคมป์ยาวๆเลยฮะ นี่ แจกปั๊บ ไม่โดนอีกแล้วแต่เมื่อกี้ผมเห็นแล้ว พอกูกดนั่งปั๊บแม่งเห็นเลยว่ามีตัว stealth พอดี ลอยมันลอยมันลอยมัน เอ้ยแอร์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 ระวังแอร์เพื่อน เย้ย ให้กูตายเถอะ <laughs> อยู่มานานเกินไปแล้วแหละเฮ้ยใครไปวางระเบิดวะโอ้นายแม่งแน่มาก กล่าวให้คุ้มเลย ไม่ใครให้มึงยิง <laughs> แอบแวะแวะหน่อย เราอยู่นานมากเลยนะครับ ยังไม่ตายเลย คุณแต่ขณะเดียวกันไอ้เหี้ยในฟิกเกอร์มันตายไป3ตัวแล้วต่อหน้ากูเลย เอาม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 าอยากยิงกูมา ปืนกลพี่โหด สักนัดสักนัด ให้อีกนัดหนึ่งยังไม่กิ่งใช่ไหมให้แถม กว่าจะไป โอ้ โอ้โถโถไม่ใช่โถผู้บิดพี่ไซ ชะตากรรมกูน่าจะขาดแล้วล่ะทุกคน มันอยู่ตรงกลางไว้แล้วอ่ะ <laughs> แม่งมา ถามจริงเหอะคุ้มค่าไหมเนี่ยมา3ครั้งเพิ่งเก็บกูได้ครั้งแรกเนี่ยแม่งแตกไป3ตัว ไปช่วยเขายึดฐานตรงกลาง อย่ายึดฐานกู คิดว่ามึงอยู่รถถังต้องเท่มากเหรอวะ โอ้โห กูจะลงไงตายก็ได้ มายืนแค่นี้แหละตรงกลางกำลังชุลมุนมากต้องสักหน่อย เดี๋ยวใครบังอาจมาหา จะแอบเอาวางระเบิดแก้แค้นละสิท่า ใช่ไหมฮะ มาเรียกกูก่อนเอ้ยมันลงมาแล้วไปเลย จะเอาลูกซองเอ้ยลูกกระจายยิงก็ได้แต่ ลงมาเก็บเองดีกว่า เล้าใจ ใช่ไหมไอ้ยี่ไปรุน เกือบไปแล้ว คอระเบิดแม่งโดนแต่ว่า <laughs> รอดเฉย แต่ไม่เป็นไรมาตายละ นี่เก็บกวาดเก็บกวาด โอเคทีนี้มันก็วางระเบิดไม่ทันแล้ว นะกลับไปทำหน้าที่ต่อครับ เอ้ยเอ้ยใครไปยิงบีมใส่ ดีนะอบทันเมื่อกี้ เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว ขอข้างหน้าก่อน ข้างหน้ามันหอมหวานกว่าเอาไม่โดน โอ้ยโอ้ยแอร์มาแอร์มาถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวตาย ไหนใครจะมาอีกไหมครับ ไม่ หนึ่งนัดโอเคเพื่อนเก็บละ อ่ะมา <laughs> ดูความพยายามของพี่เขากันดีกว่าครับ หุ่นแดงที่พยายามจะเก็บหุ่นเหลืองให้ได้ <laughs> เฮ้ยเคาน์เตอร์เลยกูด้วยว่ะ <laughs> นี่ไอ้เหี้ย เจอทมฮอกเข้าไป มึงเป็นรถถังมายิงใส่รถถังที่ใหญ่กว่า <laughs> ห้าวหาญมาก เก่งจังเอ้ย ไม่ไหนๆก็ชนะแล้วขอฟาดขวาเลยแล้วกันเกตเตอร์ทอมฮอก เฮ้ยทำไมตายนี่ไม่มีแต่ความฮาวะ ที่ฮาสุดคือหุ่นแดงจะพยายามเอาหุ่นเหลืองให้ได้แต่ไม่สำเร็จ โหยถ้ามันเลือกฟันล้มไปป่านนี้มันก็ชนะไปนานแล้วเย้ยเกิดมามึงเคยเห็นหุ่นเหลืองบูลลี่หุ่นแดงกันแหละ โอ้โหที่หนึ่งแบบงงๆจริงๆไม่ได้คาดหวังด้วยนะจะได้ขนาดนี้หุ่นแม่งยิงมันสนุกดีก็จบไปนะครับสำหรับตัว dom gnomides จากโอเปอร์โค้ดแฟรี่ก็รอดูกันครับว่าจะมีหุ่นภาคของตัวเองอีกหรือเปล่างั้นก็ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ